แบตหมดเหรอ
ไม่หมดแล้ว
อ๋อ
เขาจะไลฟ์สดไง
อ๋อ
บอกกำลังทิ้งอยู่
ปั๊มสด
เฮ้ยสงสัยจะต้องเลิกตกปลาปีซื้อรอกไฟฟ้ามั้งเว้ย
เออ
เสียงหวานอยู่เลย
อันนี้ล็อกต้องประมูลด้วยนะ
ไหนประมูลไปจากญี่ปุ่นเลย
สนใจเดี๋ยวประมูลให้
แม่งกับคุณเกาะกัน
ทีนี้สบายแล้วกดออกไปอย่างเดียว
กดออกเดียว
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า
ให้ออกไป
เฮ้ยโอ้ยหวานป่ะ
หวานไป
แป๊ดเลยหวาน
ไม่เป็นไรครับใจเย็นพี่อย่าให้เข้า
กลัวจะเข้าท้องอีกที่หวานจัดเนี่ย
บอกแล้วมันต้องถึงมือไถ ไถก็เตะนี่ไม่ได้ไว
ไปท้ายไหม
เรือท้ายเรือ
พี่ไปท้ายดีกว่าเอาข้างหลังเก็บ
รับ
ข้างหลังเก็บก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเข้าแบบนี้เลย
ข้างหลังลงนะครับพี่เอามาท้ายเรือ ทำไม
เอาค่อยๆหมุนก่อน
นี่ขึ้นก่อน
ปล่อยไปเลยเดี๋ยว
ขึ้นก่อนแต่รอบเรือเนี่ย
เพราะว่า
อันนี้ขึ้นไหม มันได้แต่คันนี้
เอาพันแล้วยัง ค่อยๆโอ้โหตัดเลยตัดไม่ต้องไอ้นี่แล้วไม่ต้องแกะ
ตัดเลยตัดเลย
ตัดก่อนโอ้ยออก เอา อันนั้นเดี๋ยวเป็นละเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาเลี้ยงน้ำไว้ก่อน
หนูตัดได้ไหมลูก
ตัดนี่ฮะ
ทีม
เดี๋ยว
ตัด
ตัดก่อน
ระวังเฮียระวังตัวเบ็ด
แล้ว
เดี๋ยวตัดเส้นนี้ด้วย
เขากินไหมเขากินไหมระวังตัวเบ็ดนะครับ
อ้าวสามเส้นเลย
สายมีตัวนะ
มีตัวระวังแล้วก็กระชากมันออกอยู่นะกระชากระวังนิด
ขอระวังขอ
โอเค
หลุด
แล้วอันนี้คันนั้นจะเป็นผ่านคันนั้นอีก
ระวังจะโดน
เดี๋ยวพี่สาวมาเลยเพราะว่าชิงยาววางชิงยาวอยู่
ฝากนิดนึง
เอาอีก ไปเลยหลุดแล้วโอเครอดแล้วฮะอาลีเฮียเล่นเอา ครับเหยื่อเป็นไม่เป็นไรฮะ
ตายไปแล้วพี่
ตายเอาขึ้นมาเลยครับสิ้นพระชนแล้ว
กินไปแล้ว
โดนแล้วหัวหาย กำลังจะถือโยน พี่ไปโยนสองตัวนั้นทิ้งเลย ฮะระวังคันนี้เหรอโดนป่ะมุดมานี่ก็
เดี๋ยว เอาไป
อ๋อมุดมานี่เลยเหรอมันอ้อมมา
มันอ่อน
อ้อม ไม่เป็นไร
เอาไปผมผ่อนไปแล้ว
ผ่อนไป
ไม่ต้องไปนู่นแล้วนะอัดมันเข้าไปเลย
ทำไมมันอ้อมไป มันมุดออกมาทางนี้ มันไปถึงนู่นเหรอไปถึงหน้าเลยเหรอ
เนี่ยคันนี้ติดคันนี้ติด
ฮะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไปถึงเปล่าไม่แน่อาจจะไปถึงว่าคันนู้นชิ่งยาวอ่ะ
ถึงป่ะครับถึงไหม
วางชิ่งยาวอ่ะฮะ เราไม่รู้ว่ารู้ทางคนละฮะ
โอ้ผมกวาดไปหมดเลยเหรอ
มันไซส์มีน้ำหนักนะตัวนี้ ปล่อยก่อนครับ เขาวางชิ่งยาวไงเรานี้มัน
บวกตะกั่วด้วยสองคันสามคันเลย
นี่
ไม่ ชิ่งคันนี้ก็ยาวแล้วอ้อมไปข้างหน้า
คันนี้ซาบิกิด้วยมึง
ซาบิกิ
สิ้นพระชนมาแล้ว
ตินพระชนระวางไว้ตัดแพ้คัดออก
ใช้ได้ครับนั่นน่ะนี่ผมยังเอาเกี่ยวให้เฮียอะไรกินเลย
เดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยลงใหม่
ครับเพราะมันยังสดอยู่ฮะ
เราอาศัยความสด
นะระวังหล่นน้ำกันเอาไว้ข้างในนี่ นั่นแหละครีมมันอ่ะเหน็บไว้น่ะ
หลาย ถ้าเอามาหลายตัวก็
แบกตะกั่วด้วย
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้ไม่แพ้ไอ้ตัวนั้นหรอก
ไม่แพ้ไม่แพ้ครับเพราะ
ออกปึ๊ดปึ๊ดเนี่ย
ผมเปล่า
แล้วปลายคันโค้งอย่างนี้ใจเย็นใจเย็น
ว่า ถ้ากลมมันน่าจะหรือว่ามันหนักตะกั่ว
หนักตะกั่วใช่แล้วชิ่งยาว
มันยาวด้วย
แต่ใจเย็นหน่อยละตัวนี้
สมน้ำหน้า
กดไหลย้อนออกฤทธิ์
บอกอย่าไปเป็นไอโรนันนะ
ใช่แล้วลูกคนนี้พ่อลูกแน่นอนใช่แล้วได้เลยหน้าอย่างนี้เลยด้วยเนี่ยพักนี้ไม่ค่อยมา
พามันพาวนเยอะเลยเนาะ มันอ้อม
ส่งแต่ตังอ่ะ
กวาดใช่มันกวาดหมดเลยอ่ะ
ส่งแต่ตังอ่ะ
ไม่เป็นไรเอา ข้างหน้า
ไม่เคยมา
กี่คันครับคันสามคันเลยมันทำไมไปถึง ฮะฝั่งนู้น
ตรงเนี้ยประมาณโลนึงนะครับ
โอ้โห
ไปอยู่นั่นน่ะ
นี่
คงไม่ใหญ่หรอกเพราะเมื่อกี้ยังอัดเข้าได้ดีอยู่เลยพอมาเจอตะกั่วเข้าไปรู้สึกหนักมาก
แล้ว อ้อมฝั่งนู้นอ้อมไปฝ่าถึงข้างหน้าอ้อมไปข้างหน้าอีกเหรอ
แล้วขาวมานู่นแล้วนู่น
มาแล้วโฉมแน่นอน
หมไม่หม
มา
มันอาจจะติดคันผมมาก็ได้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ว่าติดซาบิกิ
โอ้โห เขาเรียกอะไรเนี่ยมาม่า ผัดหมี่
อันนี้ไม่ได้แค่พันแล้วเป็นแสนเลย
ล้านกว่าครับ สงสัยต้องใช้มือแล้วล่ะ
ต้องเอามือสาวมาก่อน
โอ้
สาวไปหมดเลยครับทุกคันเลย โอ้โหอย่างนี้นั่งแกะดีกว่าฮะเราจะต้องดูความพยายามกัน
โอ้โหลากปลาก่อน
โอ้ยหมึกยังไม่ตาย
ระวังระวังซาบิกิพี่ระวัง
ระวังระวังเบ็ดนะเบ็ดโห
ไม่เล็กนะ
หัวพุงอีกแล้วครับท่าน
ตัวที่สี่แล้วครับ
โอเค
ระวังหลังระวังหลังนะตัวเบ็ดระวังหลัง
เดี๋ยวเอาขึ้นปลาขึ้นมาก่อน
ขออนุญาตนะครับ
อนุญาตนะครับ
ผมตัดของผมก่อน
หมึกเป็นเลี้ยงไว้ก่อนใส่บอกไว้ก่อน
เอาเร็วเราปลาเขาเราหล่อเร็ว ปลาเขาเราหล่อ
ไม่ครับกลืนทุกตัวเลย
รออะไรอยู่
ตัวนี้
ปลาเขาเราหล่อ
ไฟ
ไปแล้วนะ
ไฟนี่สวย
ผมออกแล้วนะ
สวยไหม
ครับ
สายเหลืองนะครับ สายเหลือง
วางนะครับวางนะครับวาง
ๆวางได้เลยครับ เดี๋ยวแกะออกมัน
เป็นไงอ่ะเล็กไหมล่ะ
เล็กกว่าเมื่อกี้เดี๋ยวเอาครีมทำทันตกรรมก่อนฮะ เอาครีมมาหน่อย
ทันตกรรมก่อน
ครับ
ตะกัวอยู่ทุกคันครับตะกัวอยู่หมดฮะ แต่ว่าสายก็ขาดยาวขาดสั้นอ่ะ
เดี๋ยวหันมาดึงนี่พี่แป๊บ ดึงอันนี้แป๊บหนึ่ง
พี่ไม่ต้องตัด
อ่ะดึงไอ้
ขอนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหลงถึงทันตกรรมลึกหน่อย
เอ๊ะเฮียต้องถ่ายรูปบ่อยๆนะเนี่ยต้องถ่ายบ่อยๆนะเนี่ย
อ่ะนี่ครับ
นะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ถือหางดิ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
มาอีกแล้วครับ
โฉมงามนะจ๊ะ
ไหนครับมีหมึกปลา
ตัวใหญ่เหมือนกันนี่ว่า
ใหญ่เท่ากับตัวที่สองเปิดถังให้หน่อยครับ
โอ้สี่หางแล้วตรงนี้
ได้แต่ยี่ห้อนี้ปลาเก๋า
ครับอร่อยมากครับปลายี่ห้อนี้อร่อยครับ
อยากเอาปลาเก๋า
รอสักครู่บอก
สวย
เด็ด
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ไหมคะเดี๋ยว
ครับได้ถือสองตัวคู่นะไม่ใช่ผมไม่ค่อยออกภาพ ผมอยู่เบื้องหลัง
เดี๋ยวโจทย์มา
<laughs>
เรื่องของเรื่อง
โอ้โหถ้าสองตัวใหญ่นี่จะหนักนะเนี่ย
ถ้าออกภาพแล้วจะไม่ได้พักเลยก่อนเดือนนี้เดือนจะไม่มีวันพักเลย
โอ้โหไอตัวนี้มันลื่น